ช่วงไหนที่เป็นแบบตอนที่แบบเป็นเห่อๆเยอะๆแล้วทาครีมไม่ได้เลยนะคะทาครีมไม่ได้เลยอ่ะส้มจะใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียว ล้างหน้าเช็ดหน้าเสร็จแล้วใช้ตัวนี้โบกแล้วนอนเลยนะคะถ้ามันแบบเห่อเยอะๆตอนช่วงนั้นนะคะตัวเนี้ยเสร็จแต่ว่าถ้าเนี่ยพอช่วงมันหายเริ่มดีขึ้นส้มก็จะใช้ทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้วใช้ตัวเนี้ยนิดหน่อยค่ะหรือไม่ใช้ก็ได้ จริงๆนี่ไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะไม่ได้ใช้ทุกวันมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นลดรอยด่างดำได้ด้วยนะคะตัวนี้นะ รีวิวเยอะมากทุกคนลองไป search ดูก็ได้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนที่ส้มจะใช้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นพูริก้าค่ะเป็น Dragon Bus นะคะทุกคนสำหรับลดรอยด่างดำตั้งแต่ใช้มานะตัวนี้ต้องว่าหายเร็วยิ่งคุณเป็นสิวเริ่มต้นแล้วคุณบีบหรือคุณไปเหมือนกดมาแล้วคุณใช้นะมันหายเร็วมากนะคะรอยดำแล้วก็ไม่ค่อยระคายเคืองผิวนะคะไม่ค่อยระคายเคืองผิวก็ราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทถ้าเป็นหลอดเล็กถ้าใหญ่ก็400กว่าบาทนะวสันก็มีขายแต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee จะถูกกว่าเนื้อเขาจะเป็นสีนี้นะคะส้มก็จะแต้มตามจุดด่างดำแล้วก็ตามสิวต่างๆเลยนะคะนี่นะคะก็จะมีกลิ่นคล้ายๆหัวหอมอ่ะเนี่ยสีเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ทาเนี่ยค่ะแต้มไปซึมเร็วมากๆซึมเร็วนะคะตัวนี้ซึมเร็วเนาะแต่ตอนที่คุณเป็นสิวมันยังเห่อแล้วก็อักเสบเป็นหนักมากถ้าเป็นเหมือนในภาพนี้แล้วเพิ่งไปกดสิวมานะคะเพิ่งไปกดสิวมาแนะนำเลยว่าให้ล้างหน้าให้สะอาด ล้างหน้าให้สะอาดแล้วลงแค่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เบอร์โนวาตัวนี้เจลตัวเดียวโบกแล้วนอน โบกแล้วนอน เพิ่งไปกดสิวมานะคะแล้วก็ มันเห่อมากเยอะมากอักเสบมากอย่าเพิ่งไปใช้ตัวอื่นนะคะอย่าเพิ่งไปใช้ตัวอื่นให้ทุกคนแต้มสิวนะคะแต้มสิวเพื่อฆ่าเชื้อสิวด้วยตัวนี้ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านขายยาคลินด้าเอ็มบางคนก็ถูกบางคนก็คิดว่าไม่มันปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วลองใช้ดูมันก็ดีนะคะทุกคนมันก็จะฆ่าเชื้อสิวเนาะมันเชื้อสิวเนี่ยมันจะได้ไม่กระจายเสร็จแล้วนะคะคุณแต้มด้วยตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้คู่กันเลยค่ะทุกคนส้มใช้อย่างนี้เลยนะเนี่ยแค่นี้2อันเนี้ยแล้วนอนเลย แล้วนอนเลยพยายามหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าไปก่อนให้แผลมันหายก่อนถึงจะแต่งหน้าได้ตอนแผลมันยังไม่หายมันยังแบบเขาเรียกว่ามันอาจจะเกิดการติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังส่วน ในขณะที่เป็นสิวอุดตันหัวปิดแล้วมันสากสากเนี่ยจับทั้งหน้าทั้งแก้มเลยแล้วจะไปกดสิวก่อนจะไปกดสิวส้มแนะนำแบบนี้ค่ะ